สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหมอกหมอกนรกจิ๋วอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ผูกเชือกรองเท้าให้ตามสไตล์หมอกหมอกมาดูกันเลยครับ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ 1. นำสายรองเท้าที่ติดมากับรองเท้าสอดเข้ามาในรูแรก ของรองเท้านะครับ หลังจากนั้น วัดเชือกรองเท้า ให้มีความยาวเท่ากันทั้งสองด้านนะครับ นี่ก็เท่ากันแล้วนะครับ โดยวิธีถัดไป นำเชือกรองเท้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สอดเข้ามาด้านล่าง ของเชือกรองเท้านะครับได้สอดเข้าไปในรูที่สอง เส้นอีกเส้นก็เหมือนกันนะครับ สอดมาด้านล่างเหมือนกันนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนผูกเชือกรองเท้านะครับ เราต้องวัดขนาดให้ดีนะครับ ว่าเราจะให้ เชือกรองเท้าแน่นหรือ ให้มันสบายเท้านะครับ หลังจากผูกเชือกรองเท้าเสร็จนะครับ มันจะมี2วิธีนะครับ โดยวิธีที่1เราจะ มัดโบนะครับ ส่วนวิธีที่2จะเป็นวิธีการเก็บเชือกรองเท้านะครับ โดยนำเชือกรองเท้ามาสอด เข้ารูรองสุดท้ายนะครับ สอดเข้ามาเลยครับเพื่อที่จะเก็บสายรองเท้าไว้ด้านในนะครับ นี่ก็ร้อยสายรองเท้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ออกมาประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมสอน วิธีอื่นนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับ